โอ้ ระวังระวังระวัง สวัสดีครับกลับพบกับอินทีเรียเพลียช่างและผมปาล์มบุญยวีนะครับตอนนี้เรามีโปรเจกต์ใหม่ที่บ้านนะครับ คือไอ้ตรงพื้นหลังบ้านเนี่ยที่เดิมเราทำเป็นเป็นหินแกรนิตเป็น outdoor นะครับ รู้สึกว่าพออยู่มา สี่ ปีเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์เท่าไหร่ แล้วก็ดูแลรักษาลำบากนิดนึงเพราะว่ามันเป็น outdoor นะครับ พอดีอยากได้ฟังก์ชันเพิ่มในบ้านนะ อุ๊ยสันดานเห่า มีมุมชงชา มุมเสื่อตาตามิอะไรเงี้ย ก็เลยจะต่อเติมตรงหลังบ้านตรงนี้นะครับ เป็น private tea room ในบ้านนะครับ ช่างชุดนี้เป็นช่างที่ทำอินทีเรียบ้านหลังนี้ เจ็บไม่จำนะ ก็ก็ยังให้เขามาทำนะอ่าโอเค เดี๋ยวมาดูนะว่าแต่ละวันผ่านไปจะเป็นยังไงบ้างนะ วันนี้วันแรกนะ วันแรกวันนี้ให้มารื้อหินนะครับ วันนี้คือให้ช่างมารื้อพื้นหินออกนะครับ คือตอนที่เราทำหลังบ้านตรงนี้เราไม่ได้ตอกเข็มนะ เพราะว่าเรา ใช้โครงสร้างเดิมของบ้านนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้พื้นมันทรุดแบบ คนละระดับกับบ้านอะไรเงี้ย ตอนนั้นก็เลยใช้เป็นโครงเหล็ก รับน้ำหนักจากตัวพื้นชานหลังบ้านและยื่นออกไปข้างหลังนะครับ ทีนี้พอเราจะต่อเติมหลังบ้านเนี่ย ก็ไม่อยากต่อเข็มเหมือนกัน ก็เลยจะให้ใช้โครงสร้างเดิมข้างล่างอันนี้เป็นตัวรับน้ำหนักนะครับ อ่ะ อันนี้ให้ดู พื้นหลังบ้าน ตอนที่ทำตอนแรกครับ ก็คือเป็น โครงเหล็กขึ้นมาแล้วก็ วางหินเฉยๆนะครับ อันนี้เหล็กอะไรก็เริ่มขึ้นสนิมไปแล้วนะ เดี๋ยวต้องมาดูว่ามันยังใช้โครงสร้างนี้ได้หรือเปล่า หรือต้องทำใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัวหินนี่ก็ให้รื้อเก็บไว้ก่อนนะครับ เผื่อเอามาใช้ประโยชน์อะไรได้ นี่ทำมาประมาณ ถ้ารวมตั้งแต่ระยะเวลาทำน่าจะประมาณห้าปีนะ บางส่วนก็ยัง ดีอยู่ แต่ว่า <laughs> หลายๆอันก็เริ่มไปแล้วนะครับ โคจิสนใจ โมโมะสนใจ อันนี้ดึงออกมาง่ายมากนะ เพราะว่าน่าจะเสื่อมสภาพไปหมดแล้ว
ตั้งนั้นก็เลยแห้งแล้วมาทั้งนั้นนะ
ก็ดีนะ เสียงไม่ดังรบกวนชาวบ้าน
ก็อย่ามันหมอกหักตกแรงพุ่น
วาวุ่นนะโคตร แต่ชิบะเป็นหมาที่น่ารักมันไม่เห่าเลยนะครับ เป็นหมาใบ้นะเนี่ยไม่ได้ยินเสียงเห่าเลย เดี๋ยวตรงนี้นะเราจะต่อเป็นห้องออกมา เล็กๆนะครับเป็นมุมแบบ ชา ลังเลอยู่จะเป็นมุมชาหรือว่าเป็นห้องหมาดี โอ้ ระวังระวังระวัง วันนี้ก็น่าจะทำแค่รื้อพื้นข้างหลังออกนะครับเพราะว่า มาสำรวจดูว่า อะไรเสียหายไปแค่ไหน อะไรใช้ได้อะไรต้องทำใหม่นะครับ อ่ะมาลุ้นกันนะว่า <laughs> จะเพลียหรือเปล่าอันนี้ช่างคอมมิตไว้ว่าใช้เวลาประมาณ จริงๆตอนแรกเขาบอกว่าสองสัปดาห์เสร็จนะครับแต่ว่านี่ให้เผื่อไปเลยบอกขอให้เดือนหนึ่งให้เสร็จนะครับ คืองานโครงสร้างอาจจะสองวีคอะไรเงี้ยแล้วก็เหลือทำข้างในอีกประมาณไม่เกินสองวีคนะครับอันนี้ก็แบบบอกเพื่อนบ้านไปแล้วว่าจะเสียงดังประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ไม่รู้จะเกินหรือเปล่านะครับมาลุ้นกันนะว่าจะเพลียไหม นี่แบบว่าเอาบ้านตัวเองมาเป็นคอนเทนต์เลยนะ <laughs> เสี่ยงมาก ใช้ผู้รับเหมาเจ้าเดิมแต่ว่าก็ คือ เจ้านี้เขาก็โอเคแหละคืออาจจะช้าหน่อยหรือว่าดีเลย์นิดนึง แต่ว่ามีอะไรเรียกปุ๊บเขาก็ก็มานะครับอาจจะแบบ ช้าหน่อยแต่ว่าเขาก็มาดูแลให้ก็ดูซิว่า ผ่านไปห้าปีจะปรับปรุงตัวดีขึ้นหรือยังนะ เราต้องให้โอกาสนะ คืนนี้กลับบ้านมาแล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีว่า รื้อไปทั้งหมดแล้วจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่ในครั้งหน้าครับอย่าลืมติดตามดูอินทีเรียเพช่างนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ